อันนี้เขาให้พี่ดินฟรีนะครับ
I have
<laughs>
I'm okay with any.
Oh, he's okay with any.
And do you want it? I have so many. So I
No, he actually give you for free. Thank you.
So nice. One for every. Yeah, of course.
Oh, are you sure?
Oh yeah, I was just giving. I bring this to give it away because it's like I don't use them.
Oh, thanks, man. You're so nice. วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปงาน card event นะครับ เป็นวันแรกของพี่ดิน ครั้งแรกของผมด้วยของพี่ดินด้วยที่ว่าเราจะไปกัน ก็จากที่เห็นข้างหลังว่าเราคือแฟนแฟนของอะไรครับ
วันพีซ
วันพีซดูพี่ดินครับ โชว์เสื้อข้างในหน่อยครับ อืมนี่ครับ ลูฟี่ครับ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยอืมวันนี้ไปกับพี่ดินสองคนครับ ส่วนอาควาไหนโชว์ชุดสิ
บาเลริน่า
วันนี้อาความีไปเรียนบัลเล่ต์วันแรกของอาควาเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้พี่ดินเขาจะได้สอยการ์ดอะไรมาหรือเปล่า แต่จริงๆก็แค่จะไปดูเฉยๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันเพราะว่างานมันอยู่ใน downtown เราต้องเดินทางกันแล้ว ติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ดูกระเป๋ากระเป๋า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Vancouver Convention Center แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในกันแล้ว ตอนนี้พร้อม แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่านู่นครับ เจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วอยากมาด้วย ใช่ไหมลูก
ใช่
อืม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในงานกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตามกันไปเลย ตอนนี้เราอยู่นี่ครับ Convention
เฮ้ยไม่ใช่ดูสิออก้า
Center อืม
ที่เราเห็นนะเมื่อกี้
มีออก้าด้วยตรงนู้น
ออก้าที่เขาบอกที่เราเห็นในเออ
จริงไม่ได้มานานแล้วเนี่ย พ่อก็ไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วเนี่ย
ออก้าพี่ยังจำเออได้เลยที่เราดูในทีวีอะ
อืม อืมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกัน ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่าง card show มันอยู่ข้างล่างเนาะ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Vancouver City Card Show
ใช่ พ่อว่าเดี๋ยวพ่อต้องซื้อ ticket ก่อนงั้นน่ะ
ซื้อ ticket แล้ว
เพราะว่าไม่ ticket เราซื้อไปแล้วของเราสองคนน่ะ แล้วเราไม่รู้ว่าแม่มาด้วย เดี๋ยวเราต้องซื้อของแม่ด้วยไงลูก คนเยอะนะเนี่ย ตอนนี้เรากำลัง line up นะครับ เราจ่าย ticket ไปแล้วนี่งานอยู่ข้างในตรงนี้ เราเข้าไปดูข้างในกัน เรา pre-purchase ticket ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานข้างใน ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็น sport card most of the
ก็โปเกมอนด้วย
อะไรนะลูก อาควาพี่ดินอย่าอย่าอย่าไปห่างจากพ่อนะ รู้ไหม นี่ไงโปเกมอน พี่ดิน ดูไหม ไปเดินตรงนู้นพี่ดินเดินอย่างนี้ลูกเดินไปอย่างนี้
It's not the stuff I typically buy. Yeah, that's the best I could do. You can shop it around. Market for Nesco is Market for Nesco is actually eleven. It's only ten dollars. It is.
ใหญ่มากนะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดโปเกมอนหมดเลย การ์ดโปเกมอนเกือบทั้งหมดเลย อะไรลูก ปวดฉี่เหรอ ปวดฉี่เปล่า
It looks pretty busy.
ไปพ่อพาไปฉี่ก่อนก็ได้ไป เดี๋ยวพาคว้าไปฉี่ก่อนลูก เจอแล้วครับผม ของโปรดพี่ดิน มาแล้ววันพีซ โอ้มีซาคาสกิด้วยพี่ดิน นี่ก็คือราคานะครับ ราคาสิบ สิบเหรียญ แต่อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็น Japanese version สงสัยจะอยู่ตรงนี้นานแล้วล่ะ พี่ดินอะท่าทางอะ ค่าเข้าก็คนละสิบเจ็ดเหรียญเนาะ แต่ว่าถ้าเด็กต่ำกว่าสิบสองปีก็ฟรี อันนี้เขาก็จะมีเหมือนแบบว่าเป็นกล่องสุ่ม กล่องสุ่มลูกกล่องสุ่ม เดี๋ยวให้พี่ดินเขาเดินเลือกก่อนว่าเขาอยากได้อะไร โอ้มีนิโคโรบินด้วยพี่ดิน แต่ว่ามันเป็น Japanese version หมดเลยอันเนี้ยอ้อมีภาษาอังกฤษอยู่นี่ ไคโดสี่เหรียญ นี่ครับ ตอนนี้พี่ดินก็กำลังเลือกการ์ดอยู่ อันนี้มันเขาขาย ห้าสิบเซนต์นะ ซึ่งเขามี
อันนี้พี่
budget ของเขา
อันนี้พี่มีนะตอนเนี้ยแต่คือมันแค่ไม่ใช่ภาษาอันนี้
อ้าวเหรอ มาดูว่าพี่ดินเขาจะเลือกได้กี่ใบนะครับ อันนี้ครับพี่ดินเขาเลือกไปให้อาควา
เนฟทารีวีวี
อุ้ยอันนี้อาควาก็น่าจะชอบนะเนี่ยพี่ดิน
โรบินเหรอ
เนี่ย
ก็ได้
อืม
แต่พี่ต้องจ่ายใช่ไหม
ก็ต้องจ่ายสิเออ
ให้น้องแค่นั้น ตอนนี้พี่น่าส่งอะไรไป
ไปจ่ายตังค์เลย ให้เขาดู เอาตังค์มา ตังค์อยู่ไหน <laughs> This is his first purchase.
All right, first purchase.
Yeah,
There we go.
first purchase.
So we got one, two, three, four. We'll just call it four for you, all right? So four dollars.
I thought it's five. Cause um
No, four, four fifty. I'll just make it four.
okay, <laughs> all right, thanks.
Well, I'll give this over to you. I'll give you change, okay? You're doing okay.
Go small and then you go big, okay?
There you go.
<laughs> Thank you.
Enjoy.
<laughs>
You're very welcome. Have a good show, all right?
ชอบไหมลูก ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง อ่า โอเค
เดี๋ยวเข้าไปดู
ได้ทั้งโปเกมอนเลยแล้วก็ไปฝากน้องด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่า ไป จะเดินดูต่อไหม เดี๋ยวไปละแต่ว่าได้การ์ดดีเหมือนกันนะเนี่ย ดวงดีนะเนี่ย เราเดินดูวนๆดูเนาะ วันนี้พาพี่ดินเขามาดูการ์ดเกมนะครับ เป็นส่วนใหญ่แล้วเป็น sport card แล้วก็โปเกมอน แล้วก็มีมีวันพีซบ้างอาความาด้วยแต่ว่าตอนนี้อาควาอาควาไม่ชอบคนเยอะอาควาไปแล้ว <laughs> ออกไปรอข้างนอกกับแม่บิว นี่ก็บรรยากาศในงานนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อกล่องนี้กล่องหนึ่ง แล้วก็ซื้อแพ็คอันนั้นแพ็คหนึ่ง
For a swerve for what?
นี่ แต่ว่าวันพีซก็มีเยอะอยู่นะในเนี้ย เต็มเลย มี sport card ด้วย
เฮ้ยป้าชิว
หึ
ป้าชิวมันมี Japanese ห้าเหรียญด้วยนะแต่คือมัน
พี่ดินจะเอาปะล่ะ Japanese อ่ะ อยากได้ไหมอืมอันนี้เหรอ
ไม่ไม่ค่อยเอา Japanese
อืม Japanese เขาไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะสิ แต่อยากซื้อก็ได้ ก็ซื้อไปเก็บไว้ไง เอาไหมล่ะ มีอันนู้นด้วย นี่ครับพี่ดินจะเอาอันนี้แหละครับ
Purple. Like, like the one between the green and the purple. ฉันจะถืออันดับแป๊บนึง เราไม่เหลือเหรียญเดียว
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ลูก And I will get another um the O P thirteen, the the Japanese one. Yeah. Yes. That's a new newest one, right? อ่าเดี๋ยวพ่อเอาตังค์พ่อก่อน โอเค Let's let's see pay.
You wanna pick one?
<laughs>
Thank you. Good luck.
And that will be my อ่ะพี่ดีนเอาซื้อให้พ่อหน่อย
เอาเลยนะ
สีแดง
เอาไหน
And there you go. Thank you.
Yay.
ไม่ใช่เอาอันนี้ใช่ไหมอัน นี้
Do you have a store somewhere or
No, they're in um uh like Cloverdale?
Oh, oh, okay.
Yeah, on the weekend.
Okay.
อันไม่ใช่อันใหม่เอาอันใหม่สุดล่าสุดใช่ไหม เอาใหม่สุดไม่ใช่
Okay, I will.
ไม่ใช่เอาอันใหม่สุดที่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ดินเก็บให้พ่อหน่อยลูก
ได้ครับ
อ่า พี่ดินได้อีกแล้ว นี่ครับ เรียบร้อย โดนไปจุกๆเหมือนกันครับตอนนี้ เดี๋ยวเรากลับไป
ไม่ได้ให้เขาดูการ์ดพี่เลยนะ
ไม่ต้องดูก็ได้ลูก เพราะว่าเขาน่าจะไม่ trade หรอก เรารอได้การ์ดแบบว่าดีๆ แบบว่าแพงๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยมา trade กับเขาทีหลัง
ขอไปดูร้านได้ไหม
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูอีก
แค่ดูแต่ไม่ซื้อใช่ไหม
อ่ะไปเดี๋ยวเราจะไปแล้วลูก เพราะว่าเดี๋ยวพ่อต้องรีบไปทำงานละ
เราแค่ดูแค่ไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ใช่แค่ดู ร้านเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร้านเขาอยู่ตรง N สิบ
Say what ลูก
No, you don't like ugly Zoro?
Try to give away the or the
อันนี้เขาให้พี่ดินฟรีนะครับ
How about this one?
I have that.
Oh, you have that one.
<laughs>
Are you sure you don't want Ugly Zoro?
Are you sure?
I'm okay with I, I'm okay with any.
And uh, do you want it? I have so many, so I there's no.
No, he actually give you for free.
Thank you.
Yeah.
Thank you. <laughs> Oh.
Do you have your Zoro binder with you?
Not I have a, like a lot of cards. Cards I don't have cards just like solo. ไม่ช่วยถือหน่อย
อ่าได้ครับลูก แต่เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะเร็ว
Oh, nice.
You have a Mihawk case? You don't have a Mihawk? Did it start yet? I thought you already had a Mihawk.
You just you just pick some for today, right? You have another binder.
Oh, yes.
Yeah.
These are like today.
Because he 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 actually wanna trade card, but I don't <laughs> think he can trade any card. <laughs>
Are you gonna put your new cards in your binder? Yeah. Well, I hope you get the golden Luffy in that pack.
Yeah, you get a golden Luffy here.
Do you like the Straw Hat Pirate?
Yeah.
Have you seen these white um event cards yet?
<laughs> Oh.
No.
Do you want one of each color? You could have it.
<laughs> But you're so nice. <laughs>
Forever. Yeah, of course.
Oh.
Nice.
Are you sure?
Oh yeah, I was just giving. I bring this to give it away because it's like I don't use them. So
Oh, thanks, man. You're so nice.
no worries.
Says like Luke.
No, you have too much shit already.
<laughs>
I give you too much already.
Well, I think we got to leave now. Otherwise, your your binder is gonna be full. Like people keep coming.
He's gonna need a new binder.
<laughs> Yeah. Oh my God! You just made just made your day. Whoa, it's a big day for you. You got a lot of cards,
Yeah.
right? Okay, I think we'll be it today. วันนี้พอแค่นี้แล้วครับ พี่ดินได้การ์ดเยอะเลย มีคนเอามาให้เต็มเลย เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขามีแข่งด้วย เดี๋ยวดูก่อนถ้าพ่อว่างเดี๋ยวพ่อพาพี่ดินมาอีก โอเคไหมถ้าพี่ดินถ้าพี่ดินอยากมาดู one o'clock โอเคไหมครับ
ได้
อ๋อ วันนี้เราก็ได้มาเยอะอยู่นะ เนี่ยเต็มเลย <laughs> แล้วพี่ดินก็ได้การ์ดมาเต็มเลย มีคนให้พี่ดินมาเยอะเลยอ่ะเออ
จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี้ยพี่น่าจะให้เขาพี่น่าจะให้เขาบางการ์ดไป
เออจริงให้เขาก็ได้นะลูก
ก็ได้ โดยเทรดเขาเออ
เอายืนยืนชิดริมลูกปางั้นวันนี้ก็พอก่อนแค่นี้ โอเค
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โห วันนี้ได้การ์ดอะไรมามั่งเนี่ย ได้มาเต็มเลย มีคนให้มาฟรีๆด้วยใช่ไหม
ใช่
มีพี่ใจดีให้มาด้วย
ก้าดูสิการ์ดหนูมันให้
เฮ้ย
อันซื้อให้นะ
อาดิดินเอามาให้ด้วย ซื้อมาให้ด้วย ว้าว ชอบไหมลูก
นี่ก็ไปดูสมัย
ขอบคุณอาดิดินยัง
เขาให้เขาให้การ์ดใบใหม่มา
เออ
หนูเอาซองนี่
มีคนเอาการ์ดมาให้พี่ดินด้วย เออ เห็นพี่ดินเขายืนเรื่องแล้วเขาก็ถาม
การ์ดซอง
เออเนี่ยการ์ดเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
การ์ดแบบเนี้ยเป็นแบบ
เออ
เป็นแบบเพลงมันชื่อเป็นเป็นแบบเพลงชื่อชื่อ
มาให้เต็มเลย แล้วได้การ์ดไอ้เจ้าของร้านเขาให้การ์ดไอ้มีฮอกพี่ดินเข้ามา อืม
ใส่แล้วข้างหลังคืออะไรอ่ะพวกนี้เป็นการ์ดของ
ซื้อที่ไหนมา อันนี้ซื้อจ้ะ
อันนี้ไง
<laughs>